ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RatchanonTH นะครับ วันนี้นะครับพี่บอยก็จะมาพาไปดูบล็อกหรือว่าไอเทมต่างๆนะครับที่ Minecraft ได้ซ่อนเอาไว้จากการค้นหาปกติของ Minecraft นั่นเองนะครับผม เราจะสามารถรับมันได้ด้วยการใช้คำสั่งเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง มันใช้ทำอะไรทำไม Minecraft ถึงได้ซ่อนมันเอาไว้นั่นเองนะครับผม โอเค เราไปดูกันเลยวู้ฮู้ บล็อก deny เราสามารถที่จะเสกมันขึ้นมาได้โดยใช้คำสั่ง give give as s แล้วก็เราพิมพ์คำว่า deny นะครับ นี่เลยครับผม เราก็จะได้บล็อก deny มานะครับ หรือบล็อกไม่อนุญาตหรือบล็อกปฏิเสธนั่นเองนะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเหมือนกล่องเหล็กนะครับ แล้วก็มีตรงเนี้ยการกระแทกหน่อยหนึ่งนะครับผม โอเค เราไปดูการทำงานของมันนะครับ เจ้านี้นะครับมีจุดประสงค์ที่จะเอามาเพื่อที่จะปกป้องสิ่งที่เราสร้างนะครับผม สมมุติว่าผมวางกระจกเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับผม โอเค แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ทีนี้นะครับเมื่อผมเป็น game mode ธรรมดา หรือ game mode เอาชีวิตรอดนะครับ ผมก็จะไม่สามารถที่จะทุบกระจกตรงนี้ได้ เนื่องจากว่าเจ้าบล็อกอันนี้นะครับผมมันได้ปกป้องสิ่งที่อยู่ข้างบนหัวมันนั่นเองนะครับผมเห็นไหมเราก็จะไม่สามารถทุบได้นั่นเองนะครับผม รวมทั้งเราไม่สามารถที่จะเติมบล็อกลงไปในตรงนี้ได้นะครับผม แต่เราสามารถที่จะเติมบล็อกข้างนอกได้เห็นไหมทีนี้เนี่ยมันจะปกป้องหีบหรือเปล่านะครับผม โอเคเรามาดูกันเลยนะครับผมก็จะแปะหีบไว้อย่างนี้แปะไว้อย่างนี้ไว้อย่างนี้โอเค ผมจะเปิดหีบได้หรือเปล่านะ โอ้ผมยังเปิดหีบได้นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่กำลังทำแบบเซิร์ฟเวอร์ให้เพื่อนเล่นนะครับก็สามารถเอาเจ้าบล็อกตัวนี้นะครับไป protect สิ่งต่างๆที่เราไม่ต้องการให้เพื่อนทุบได้ หรือไปแกล้งเพื่อนก็ได้นะครับว่า เฮ้ยนายมาทุบหีบนี้ทิ้งให้หน่อยประมาณนี้มันก็จะทุบไม่ได้นั่นเองนะครับผม สำหรับบล็อกนี้หน้าที่ของมันก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูอันต่อไปกันได้เลยฮู้ฮู้ บล็อก allow โอเคครับสำหรับอันต่อมานะครับนั่นก็คือบล็อกที่ตรงข้ามกับบล็อก deny นั่นเองนั่นก็คือบล็อก allow นะครับเราสามารถเอามันมาได้จากการใช้คำสั่ง give ss แล้วก็ นี่ครับพิมพ์แบบนี้นะครับผมนี่เราก็จะได้นี่ครับผมหน้าตาของมันก็จะเป็นเหมือนกล่องไม้นะครับแล้วก็มีการกระแทกตรงมุม ทุกมุมนั่นเอง อันนี้มันคืออะไร มันคือบล็อกที่อนุญาตนั่นเองนะครับผม สมมติผมวางไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะสามารถ วางกระจกไว้ที่นี่ได้ ที่นี่ได้ เพราะว่าบล็อกนี้คือบล็อกอนุญาตแล้วนั่นเองนะครับผม มันอนุญาตให้วางบล็อกได้นั่นเอง แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่อนุญาตก็ตามนะครับผม บล็อกนี้จะให้อภิสิทธิ์แก่ทุกๆคนที่จะวางบล็อกบนหัวมัน หรือจะทุบอะไรก็ตามบนหัวมัน ไม่ว่าจะอยู่ในเขตพื้นที่หวงห้ามแค่ไหน ก็ตามนะครับผม โอเค เราไปดูอันต่อไปกันได้เลยนะครับ กำแพง border Give border blocks นะครับผม border blocks ผมก็จะได้รับบล็อก border มาประมาณนี้นะครับผมนี่เมื่อเราวางมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันเหมือนกำแพงหินต่างๆนะครับผม แต่ความสามารถของมันก็คือ เวลาที่เราวางมันแบบนี้จะไม่มีอะไรที่สามารถออกมาจากมันได้เลย มันจะปกป้องไปถึงข้างบนฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ สมมุติว่าผมจะเอา หมูมาไว้ในนี้นะ เดี๋ยวผมขอวางตรงนี้ก่อน และผมก็จะทำแบบนี้ให้หมูมันมีแบบทางเดินออกมาประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า มันจะสามารถออกมาได้หรือเปล่า โอเค ผมก็เอาหมูมาแล้วนะ นี่ผมก็จะวางหมูไว้เยอะๆเลยนะ โอเค ผมจะวางหมูให้เยอะๆเลย นี่นะครับผมก็วางหมูไว้เยอะมากนะครับ แต่ว่าหมูเนี่ยครับมันก็ไม่สามารถออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้ <laughs> มันเหมือนว่ามีกำแพงใสๆกั้นอยู่นะครับ ผมจะลองเปลี่ยน game mode เป็น game mode เอาชีวิตรอดนะครับผม ลองดูนะครับว่าผมจะสามารถออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้หรือเปล่า ว้าว ผมออกไม่ได้เลยครับผม นี่คือกำแพงร่องหนนั่นเอง <laughs> โอเค เราไปดูอย่างอื่นกันได้เลย ไปดูอันต่อไปกันเลย บล็อก barrier Barrier นี่เราก็จะได้บล็อกที่มันเป็นเครื่องหมายต้องห้ามมาแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับบางคนอาจจะเคยสัมผัสมันมาก่อนแล้ว เนื่องจากว่ามันมีมาตั้งนานแล้วนั่นเองนะครับผม โอเคบล็อก barrier หน้าที่ของมันคล้ายๆกับบล็อก border นะครับ ซึ่งเราสามารถวางมันได้ ไม่ว่าจะเป็น game mode ไหนก็สามารถวางได้เช่นกัน แต่ถ้าเราอยู่ใน game mode creative เมื่อเราถือบล็อก barrier นะครับ เราก็จะเห็นบล็อก barrier อื่นๆ ซึ่งบล็อก barrier นี้นะครับ เปรียบเสมือนเป็นหิน bedrock ล่องหนเป็นบล็อกใสที่ไม่มีสิ่งใดสามารถทำลายมันได้ ไม่ว่าจะเป็น Wither Ender Dragon หรือว่าอะไรก็ตามไม่สามารถทำลายบล็อกนี้ได้ นะครับ เป็นบล็อกที่แข็งแกร่งมากๆกันเลยทีเดียว นะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูอย่างอื่นกันเลยบล็อกคำสั่ง Command Block เนี่ยก็ไม่สามารถหาในตัวเกมได้เช่นกันนะครับ ต้องสั่งออกมาจากคำสั่งเท่านั้น ผมจะสั่งออกมาให้ดูแล้วกัน Command Block นะครับ ซึ่ง Command Block นะครับก็เอาไว้ใช้สำหรับเขียนคำสั่งลงไป อย่างเช่น give sp apple 64 ชิ้น อะไรประมาณนี้ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเราก็กากบาทออกไปนะครับ เมื่อเราป้อน redstone ให้มัน นี่ครับ เราก็จะได้ Apple นั่นเองนะครับ เห็นไหม ตรงเนี้ย 64 อันนะครับผม ประมาณนั้น หรือถ้าเราแบบว่าต้องการเปลี่ยนให้มันทำงานอยู่เสมอ แล้วก็ตรงนี้ครับทำงานเสมอ ทำงานเสมอ ตรงนี้กระแสใช่ไหม แล้วก็บอกว่าทำซ้ำ ไม่มีเงื่อนไข ทำงานอยู่เสมอ โอเค นี่ครับผม ตอนนี้ Apple ก็เต็มตัวผมเลยนะครับ โอเค มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือห่วงโซ่นะครับ นี่ครับห่วงโซ่ มันก็จะเป็นบล็อกสีฟ้า คือมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมันมีบล็อกหนึ่งที่ทำงานก่อนหน้ามันอันหนึ่งนะครับ มันก็จะทำงาน เราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับผม ไข่เกิด NPC ถ้าใครต้องการสีสันมากกว่าบล็อกคำสั่งแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ NPC ออกมาเพื่อทำเป็น Command Block ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งไข่ NPC นะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง give นะครับ เพื่อเอามันออกมา give at s แล้วก็ spawn x นะครับ 1 ลูกแล้วก็รหัส 51 นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ไข่ NPC มานั่นเองนะครับผม ไข่เกิด NPC นะครับ เราก็วางไว้ตึ๊บถ้าเราต้องการลบมันเราก็ทุบมัน ถ้าอยู่ในเกมโหมด Survival เราจะทุบไม่ได้ โอเค ทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อให้มันตอบโต้กับเรา เราก็คลิกขวาที่ NPC นะครับ แล้วสามารถที่จะเลือกรูปร่างหน้าตาให้กับมันได้นะครับ ว่าเราจะให้ NPC ของเราเนี่ยเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน ผมจะเลือกเป็นผู้หญิงใส่เสื้อเหลืองกระโปรงแดงตรงนี้เลยนะครับ เขียนชื่อตรงนี้ว่า โอเค ชื่อน้อง Apple นะครับผม ทีนี้เราไปที่แก้ไขกล่องโต้ตอบนะครับ ตรงนี้เราจะให้มันทักทายอะไรเราเมื่อเราคลิกที่ตัวมันนะครับผมแล้วก็สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จัก หรือถ้าใครทำเซิร์ฟก็ยินดีที่มาเล่นนะ ในเซิร์ฟนี้เอาของไป เอาของฟรีไป โอเค แล้วก็เรียบร้อย โอเค เราเปลี่ยน game mode เป็น game mode Survival ดูนะครับ เอาชีวิตรอด เมื่อเราคลิกนะครับนี่ครับ ยินดีที่มาเล่นเซิร์ฟนี้เอาของฟรีไป <laughs> ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ของฟรีจากน้อง Apple เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ใช้คำสั่งให้กับน้อง Apple นั่นเองนะครับผม โอเค เราก็จะเปลี่ยนเป็น game mode Creative เพื่อที่จะไปเขียนคำสั่งให้กับน้อง Apple นั่นเองนะครับผม คลิกขวาที่น้อง Apple นะครับ แล้วก็ไปที่ ตั้งค่าขั้นสูงนะครับ เพิ่มคำสั่งนี้เราก็สามารถที่จะเอาคำสั่งเนี่ยให้เข้าไปนะครับ ถ้าเราจะให้ของเริ่มต้นกับเขาด้วยอะไรแล้วก็พิมพ์อันนั้นนะครับผม give give at p ก็คือผู้เล่นที่อยู่ใกล้เคียง หรือ ss ก็คือตัวเองนะครับ เราจะให้ Apple เข้าไปครับ le สัก 5 ลูก แล้วก็โหมดปุ่มก็เปิดนะ ตรงนี้ก็พิมพ์ว่าตกลง อันนี้นะครับเราต้องพิมพ์ sp นะ เนื่องจากว่ามันเป็นคำสั่งที่เป็นของ command นะครับ ไม่ใช่ตัวเราเองนะครับ เราจะใช้ตัว s ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัว p ผู้เล่นใกล้เคียงประมาณนี้ โอเค เราลองเป็น game mode ไหมครับ Survival ปึ๊บสวัสดียินดีที่มาเล่นเซิร์ฟนี้นะ เอาของฟรีไปตกลงเราได้แอปเปิลแล้วครับ 5 ลูกนะครับ ถ้าเราอยากได้อีกแล้วก็นี่ตกลง นี่นะครับแอปเปิลตกลง โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็นี่คือ NPC นั่นเองนะครับผม โอเค เราไปดูอันต่อไปกันได้เลยไข่เกิด agent โอเคครับสำหรับไข่ตัวแทนนะครับผม เราสามารถที่จะเสกมันออกมาได้โดยวิธีการพิมพ์คำสั่ง give at h spawn egg นะ spawn egg 1อันแล้วก็ 6 54 55 56 56 นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นไข่เกิดตัวแทนนั่นเอง ซึ่งตัวแทนหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการเขียนคำสั่งลงในตัวแทน ให้มันไปตัดไม้ให้มันไปขุดเหมืองอะไรประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งใน Minecraft PE ก็จะมีโหมด Education หรือโหมดการศึกษานะครับผม ซึ่งต้องลงทะเบียนกับโรงเรียนและก็คุณครูที่จะสอนเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งพี่บอยก็ไม่สามารถที่จะเสกมันออกมาได้นะครับ เนื่องจากว่าพี่บอยไม่ได้เรียนที่โรงเรียนไหนเลยนะครับผม ใครที่คุณครูใช่ไหมครับ เป็นสื่อการสอนก็น่าจะมีไข่ agent หรือไข่พวกตัวแทนอะไรพวกนี้ออกมาให้เราลองเล่นดูนั่นเองนะครับผม โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับไข่ตัวแทนนั่นเองนะครับผม บล็อกจิ๊กซอว์ Jigsaw Blocks นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็เป็นบล็อกที่ไม่สามารถหาได้ทั่วไปในเกม Minecraft แต่หาได้ด้วยการพิมพ์คำสั่งเท่านั้น Jigsaw นี่คือหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผม มันก็ทำงานคล้ายๆกับบล็อกโครงสร้างนั่นเองนะฟูเป้าหมายชื่อเป้าหมายกลายเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ เดี๋ยวพี่บอยจะมาสอนการใช้จิ๊กซอว์บล็อกนะครับว่าเจ้าบล็อกจิ๊กซอว์บล็อกเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร ซึ่งถ้าจะทำในคลิปนี้เวลาอาจจะไม่เพียงพอนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสับสนนะครับผม โอเค เราไปดูอันต่อไปกันได้เลย บล็อกแสง บล็อกแสงเราจะสามารถรับมันได้ด้วยการใช้คำสั่ง give at s แล้วก็พิมพ์คำว่า light light block light_block light block ซึ่งถ้าเราพิมพ์ light block ธรรมดาเราก็จะได้ light block แบบหลอดไฟที่มันไม่มีแสงนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเราพิมพ์ว่า light block light block 1 15 นี่นะครับผมเราก็จะได้บล็อกที่มันมีแสงสว่างนั่นเองนะครับผมซึ่งบล็อกแสงนี้นะครับก็จะสามารถเดินผ่านมันไปได้นะครับผม มันจะให้แสงสว่างเท่านั้นเอง เหมาะสำหรับใครที่ สร้างสิ่งต่างๆแล้วแบบว่าไม่อยากจะติดทอสให้มันรกหูรกตานะครับผมเราสามารถที่จะกำหนดระดับความสว่างมันได้นะครับ สมมุติว่า 5 อย่างนี้นะครับผมเราก็จะได้เลเวลของแสงแค่ 5 นะครับผมก็จะมีแสงออกมานิดหน่อยประมาณนั้นนะครับผมหรือถ้าเราเอาประมาณสัก 10 อย่างนี้นะครับผมนี่เราก็จะได้แสงออกมาประมาณ 10 นั่นเอง สูงสุดของมันก็คือ 15 นั่นเองนะครับ15 นี่ครับ 15 นะครับผมก็จะเป็นแสงแบบนี้ สามารถที่จะกำหนดแสงเองได้ว่าจะเอาแรงหรือไม่นั่นเองนะครับผม สำหรับบล็อกแสงนะครับสามารถที่จะทำลายได้โดยการ วางบล็อกอะไรก็ได้ ไปที่ที่เราวางบล็อกแสงนะครับ มันก็จะดับไปนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับ กรงกำเนิดสิ่งมีชีวิต spawner นะครับผมก็คือมันจะเป็นกรง spawn ที่เราเห็นทั่วไปใน dungeon นะครับอาจจะเป็นพวก skeleton ซอมบี้แมงมุมถ้ำอะไรประมาณนั้นนะครับผมเราก็ใช้คำสั่ง give /h mob spawner นี่เลยครับเราก็จะได้ mob spawner มานั่นเองนะครับเราก็วางนะครับผม mob spawner วางไว้เฉยๆเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เกิดสิ่งมีชีวิตใดๆขึ้นมาเราสามารถที่จะกำหนดให้มันเป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้ที่เราต้องการผมจะให้มันเกิดม้าโครงกระดูกนะครับนี่คือไข่ม้าโครงกระดูกก็จะเอาไข่ม้าโครงกระดูกคลิกที่ spawner นะครับ นี่ครับผมมันก็จะเป็น spawner ของม้าโครงกระดูกนั่นเองนะครับผมคือเราอยากให้มันเกิดตัวอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไข่ของตัวนั้นเนี่ย มาคลิกใส่ที่ spawner ได้นะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็คือไข่ creeper <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย